กิโลแล้วเดี๋ยวค่อยห้าโล ถือดัมเบลครับขาขนานกัน squat สองครั้ง นะครับ ขึ้นมานับหนึ่งอ่ะลองดู สองไปนะครับแขนไหล่ขาสาม ลองดูครับต่ำๆอ่ะ สี่ ห้าลองดูแขนไม่ค่อยมีแรง สู้เขาอาจารย์หก นะครับ เจ็ด แปด เก้าครับมา หนาวไหม สิบได้อยู่ สิบเอ็ด ลองดูครับมา สิบสอง ลงหายใจเข้าขึ้นออกสิบสามไป สิบสี่ สิบห้าหมดหรือยัง สิบหก สิบเจ็ดครับ สิบแปด สิบเก้า โอเคครับ อันนี้สี่กิโล นะครับคราวนี้เน้นแต่แขนนะครับหายใจลองดูไม่ไหวเดี๋ยวจะลดเหลือสี่เหมือนเดิม ช้าๆนะครับเหยียดตรงๆผลักไปข้างหลัง นะครับหนึ่งลงหายใจเข้า ขึ้นออก สองขอยี่สิบครั้งแขนตรงห้ามงอ สามเอาลองดูสิว่ามีแรงไหม สี่ ห้าครับลองดูนะครับเล่นได้ถึงครึ่งเดียวผมช่วย หกเริ่มมีอาการสั่น เจ็ดลองดูครับ แปด ไม่ค่อยดีปล่อยครับ หมดแรงนะครับปกติจะต้องพักก่อน นะครับเหลือสิบสองครั้งอาจารย์ เอาสี่โลไป นะครับสิบสองครั้ง อ่าเล่นให้ดูสวยๆไป หนึ่ง สอง สาม ลงหายใจเข้าครับขึ้นออกสี่ ห้าเห็นไหมครับหายไปหนึ่งโลฟอร์มดีขึ้นเลย หก เจ็ดครับมา แปด เก้า เอาให้ครบครับสิบขอสองครั้งสองครั้ง สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งหายใจ ฮึบ โอเคปล่อยครับ นี่คือแขนครับ นี่คือท่าต่อไปทั้งแขนทั้งขาอาจารย์ถือดัมเบลค้างไว้แบบนี้ ย่อและยกเริ่ม หนึ่งซ้ายสลับกัน สองเห็นไหม ย่อลง ขวาสาม ยี่สิบครั้งให้มาดู ปั๊มขาตลอด นะครับ เอาพร้อมแล้วบอก นะครับตื่นเต้นไหมครับจะเจอลูกศิษย์ ไม่ได้เจอกัน แต่แอบกินตลอดนะกินไม่ค่อยดีนะเนี่ย แอบกินเป็นเด็กใหม่ที่ เด็กวัยรุ่นชอบกินพวกเส้นๆน่ะคาโบนาร่าสปาเกตตี้อะไร มันต้องปรุงน้อยๆปรุงเยอะมันก็ยากไงเราจะรู้ไหมว่าเชฟเขาใส่อะไรบ้าง ข้อศอกสูงครับอาจารย์ ประมาณนี้มือไปข้างหน้า นิ่งๆมาเลยนะครับเกร็งแขนไหมสควอตให้ดูหนึ่งครั้ง ยกหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สามตัวไปหน้าหน่อยเอ๊บย่อลง สี่ ห้าไป หกน่าจะไหวครับ เจ็ดเล่นช้าๆเล่นช้าๆศอกไม่กลาง แปด มา เก้า นะครับ สิบ แขนหมดหรือขาหมดครับเนี่ยสิบเอ็ด ไม่ไหวพักครึ่งได้สิบสอง สิบสาม สี่โลไม่ใช่ใครจะเล่นได้ทุกคนนะครับ สิบสี่เวลายกศอกค้างมันจะเมื่อยตลอด สิบห้าถ้าไม่ไหวให้เอาศอกวางลงงี้ สิบหกมา สิบเจ็ด สิบแปดนะครับ สิบเก้าอีกครั้งหนึ่งครับ เอาวางครับอยู่นิ่งๆสักนาทีหนึ่งเอาพักก่อน พักก่อนฮะ เอาเรื่องเหมือนกัน เป้าหมายปีหน้านี่คือยังไงครับ ปีใหม่นี้เราจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆไหมมาราธอนต้องทำ New พี บี อะไรไหม ไม่เอา มีภูเขาไหนต้องไปเก็บไหม
ยังไม่ว่างไป
ยังไม่ว่างเลยเท่าไหร่ ปีหน้ามันต้องมีวิชาต้องสอนใหม่ไหม
ไม่ไม่น่ามี
ไม่น่ามีอะไรมากมายหรือว่ารับสอนโรงเรียนเพิ่มอีกโรงเรียนหนึ่ง
พอละ
พอละ
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
แค่นี้กำลังพอดีไม่พอดีด้วย
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
เมื่อก่อนอาจารย์ไปสอนตามบ้านด้วยเหรอเดี๋ยวนี้ไม่ไปละ
ไม่เอาละ
โอ้โห เป็นคุณครูนี่ก็คล้ายๆกันนะอาชีพคล้ายๆกันฮะ เห็นผมไหมล่ะผมปักหลักอยู่ที่นี่เลยอ่ะ
อืม
เมื่อก่อนผมก็ไปสอน โค้ชไม่ไปสอนที่อื่นบ้างเหรอเขาถาม
ก็เหนื่อย
ผมจะไปยังไงอ่ะผมแบบ
แอนไม่ได้มา
ไปได้แต่ว่า มันเหมือนได้วอร์มรถอะได้อุ่นเครื่องอะแต่เราจะเหนื่อยเราอะ ต้องเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยที่มันไม่ต้องมีใครติดกันอะ
แต่เมื่อก่อนเย็นๆแล้วรถติดกว่าจะไปถึงคือแบบไป
โอ้โหเย็นๆนี้
สีลมไปอะไรเงี้ย
จริงๆอยากไปนะไม่เคยไม่ค่อยได้ไปสยามเลยอะ
อ่า
ไปแบบเวลาไปบ้านนักเรียนมันตื่นเต้นนะแบบ
ที่ใหม่ๆ
โอ้ บางบ้านมีคนใช้แบบว่าใส่ชุดเหมือนกันอะไรเงี้ยตื่นเต้นมากเลยแบบยูนิฟอร์มหรือว่า มีโรงจอดรถมีเว็บมีเวปป้าที่เป็นที่เป็นเบาะดีอออะไรเงี้ยแบบไม่เคยเห็นอ่ะ ไม่เคยเห็นเวปป้าแบรนด์เนมอะไรเงี้ยแบบตื่นเต้นอ่ะ โค้ชมากินข้าวด้วยกันเนี่ยก็นั่งกินข้าว คนใช้คานเข่าเข้ามา จริงแบบตกใจเหมือนกันฮะ แบบ มาเสิร์ฟอาหารแบบ ประหนึ่งเราเป็นแขกเลยอ่ะเราก็เป็นแค่แบบ ครูเฉยๆอ่ะ เป็นแบบเออ ชอบชอบเหมือนกันแต่ว่าต้องต้องว่างจริงๆ ต้องมันหยุดอะไรเงี้ย จะได้ไปวิ่งสวนไกลๆอย่างสวนหลวงรเก้าก็ไม่เคยไปเลยนะฮะที่เขาชอบวิ่งกันอ่ะ
ห้าโล
เหรอฮะรอบละห้าโลก็เอาเรื่องนะเหมือนห้วยตึงเท่าเลยนะ รอบใหญ่เหมือนกัน เริ่มครับอาจารย์มา หนึ่งช้าๆถ้าไหวยกศอกให้สูง สองขนานกับเลขสิบเอ็ด สามมา สี่ ห้าไป หกครับ เจ็ดนะครับ แปด เก้าครับลงหายใจเข้าขึ้นออกสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมา สิบสี่ครับ สิบห้าใกล้ละใกล้จะหมดละ สิบหกดูเหมือนท่านี้จะเพิ่มน้ำหนักไม่ได้นะเนี่ยสิบเจ็ด สิบแปดครับ สิบเก้าครับ โอเควางครับ เดี๋ยวพักให้น้อยลงนิดนึงสี่สิบห้าดีกว่าอาจารย์ดูไหวอยู่ นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสามธันวาคมจะปีใหม่ละ นะครับ ประมาณนี้บ๊ายบาย ยี่สิบสามธันวาคม